สวัสดีครับ มาพบกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ครับครูออฟก็จะมานำเสนอวิธีการสานนกนะครับ เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนการสานนกนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับนำเส้นตอกมา1เส้นนะครับ เสร็จแล้ว ม้วน ให้ฝั่งซ้ายมือนะครับ มาทับฝั่งขวามือนะครับ วางเส้นตอกลงด้านหลังแบบนี้นะครับ ทาบด้านหลังแบบนี้นะครับ จากนั้นครับ ม้วนนะครับ ม้วนอีกฝั่งหนึ่งมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ เอามาด้านหลังแบบนี้ครับ เสร็จแล้ว พับลงมาครับ อีกฝั่งหนึ่งพับลงมาครับ แล้วก็ สอดลงมาแบบนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ม้วนมาลักษณะนี้นะครับ จากนั้นเหมือนกันครับ พับลงมาครับ แล้วก็พับลงมาอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วก็สอดครับ ส่วนนี้นะครับเราก็จะได้ส่วนของตัวนกนะครับ ต่อไปครับเราจะมาทำอกนกครับ อกนกนะครับ ใช้เส้นตอก2เส้นครับ วางแบบนี้นะครับ วางเส้นตอก ทับกันในลักษณะนี้ครับ จากนั้นม้วนเส้นตอก แล้วก็ขัดมาแบบนี้ครับ เส้นฝั่งขวามือนะครับ ม้วนลงข้างล่าง1ครั้ง ม้วนขึ้น แล้วก็สอด ครับ ในส่วนนี้จะเป็นส่วนของอกนกนะครับ ทีนี้พลิกกลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ม้วน แล้วก็ สอดมาแบบนี้ครับ อีกด้านหนึ่ง ปึ๊บ แล้วก็สอดเข้าตรงนี้ครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะได้ทั้งสองส่วนแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนตัว อันนี้ส่วนอกนะครับ เสร็จแล้ว เราก็ สอดเข้าไป ในส่วนนี้นะครับ สอดสองเส้นด้านบนขึ้นไปนะครับ อีกฝั่งนึงครับ สอดเข้ากับเส้นนี้ จากนั้นดึงให้แน่นนะครับ ดึงทุกส่วนให้แน่นเลย ครับ เมื่อได้ลักษณะนี้แล้วนะครับ ต่อไปก็จะมาทำหัวครับ ส่วนของหัวก็คือ หักม้วนแบบนี้นะครับ แล้วก็ ขึ้นด้านบนครับ อีกฝั่งนึงนะครับ โอเคครับ ต่อไปก็ตัดแต่งนะครับ วิธีการตัดแต่งนะครับ ตัดส่วนหัว ตัดไปลักษณะนี้นะครับ ยาวไปนิดนึงเราเอาออกครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนปากครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของปีกนะครับ ส่วนปีก ส่วนหางนกนะครับ อันนี้เราจะไว้สั้นไว้ยาวก็ตามความชอบเลยนะครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนการสานนกจากไม้ไผ่นะครับ วิธีการสานก็ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ ทำง่ายๆครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ